ทางและปลายทางอ่านน่ารักมากไปดูพร้อมกันเลยค่ะต้นทางและปลายทาง ไปดูค่ะโจทย์ปัญหา เรื่องเวลานักเรียนได้เรียนผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนได้เรียนผ่านไปแล้วใช่ไหมคะโจทย์ปัญหาเรื่องเวลา โจทย์ปัญหาเรื่องเวลาได้เรียนผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ เรียนผ่านไปแล้วนักเรียนได้ฝึกคิดลองทำแล้วใช่ไหมคะทั้งต้นทางและปลายทางในการหาคำตอบโจทย์ปัญหาในเรื่องของเวลาเราต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจ อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนแล้ววิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ แล้วก็วางแผนแก้โจทย์ปัญหาว่าเราจะหาคำตอบได้โดยวิธีใด แล้วเราก็ไปแก้ปัญหาโดยการแสดงวิธีคิด นะคะทั้งต้นทางและปลายทางก่อนที่เราจะแสดงวิธีคิดได้นักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนเมื่ออ่านเข้าใจแล้วเราก็วิเคราะห์โจทย์ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร แล้วก็ ไปวางแผนแก้โจทย์ปัญหาว่าเราจะหาคำตอบได้โดยวิธีใดเพราะอะไรนะคะนักเรียน แล้วเราแก้ปัญหาโดยการเขียนแสดงวิธีทำหรือวิธีคิดวันนี้เราจะให้นักเรียนนะฝึกคิดลองทำในเรื่องโจทย์ปัญหาเวลาแต่นักเรียนต้องเขียนแสดงวิธีคิดให้ได้ด้วยทั้งต้นทางและปลายทางนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย มาดูโจทย์ปัญหานะคะ ทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ ฝึกคิดลองทำ ยังค่ะยังนั่งตัวตรงแล้วอย่าเพิ่งเขียนอะไรก่อนทั้งต้นทางและปลายทาง ดินสอก็ยังไม่จับนะคะเรามาช่วยกันอ่านโจทย์ปัญหาก่อน มาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ก่อน ต้นทางและปลายทาง ตอนนี้พร้อมไหม พร้อมที่จะอ่านโจทย์ปัญหาไหมหนึ่งคนใครสามารถอ่านโจทย์ปัญหาข้อนี้ได้ ชื่ออะไรคะ ยืนมาเดินมาเลยค่ะเดินมาตรงนี้เพราะไมค์อยู่ตรงนี้นะคะลูกอ่านโจทย์ปัญหาให้เพื่อนฟังก่อนทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ ดังๆนะคะลูก
สโรชา ใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบน1 ชั่วโมง 15 นาที ทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่างอีก1 ชั่วโมง 25 นาที สโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดเท่าไร
เก่งมากปรบมือดังๆชื่ออะไรคะ คุณครูยังไม่รู้จักชื่อจิราพรกันภัยอ่านได้ชัดเจนมากปรบมือดังๆค่ะเยี่ยมมากทีนี้นักเรียนก็มาช่วยกันอ่านนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3อ่านหนังสือคล่องหรือเปล่า ต้นทางและปลายทางเรามาช่วยกันอ่านโจทย์ปัญหาดีไหมคะ พร้อมกันค่ะทั้งต้นทางและปลายทาง โอ้โหเก่งมากเลยสโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบน1ชั่วโมง15นาทีทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่างอีก1ชั่วโมง25นาทีสโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำ ไปทั้งหมดเท่าไหร่นี่อ่านโจทย์แล้วเราก็ทำความเข้าใจกับโจทย์และวิเคราะห์โจทย์นะวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคืออะไร นักเรียนมาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ใครตอบได้ ให้นักเรียนคนนู้นตอบบ้างดีกว่าชื่ออะไรลูกคะลูก หนูชื่ออะไรคะ ให้ตอบสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ มาค่ะหน้าชั้นเลยค่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ลองตอบคำถามดู นะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร หันไปทางเพื่อนเลยชื่ออะไรคะเนี่ย บารมีตอบคำถามค่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร ไม่ได้ไม่เป็นไรคุณครูอยากทราบว่านักเรียนเข้าใจไหมเดี๋ยวจะได้ให้เพื่อนมาช่วย บารมีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรทราบไหม บารมีทราบไหมคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ คืออะไรใครช่วยเพื่อนได้มาเป็นตัวแทนเพื่อนอีกหนึ่งครั้งมายืนประกบกับเพื่อนเลยทั้งต้นทางและปลายทางฟังนะคะมาเลยค่ะ มาโอ้โหมีน้ำใจน่ารักมากนี่แหละค่ะคือ นะนิสัยที่ดีของนักเรียนนะมารยาทที่ดีคือรู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันชื่ออะไร ทันกีฬาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้รับไมค์จาก บารณีเลยค่ะ
สโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบน1
ฟังเพื่อนด้วย
ชั่วโมง 15 นาที ทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่างอีก1 ชั่วโมง 25 นาที
ถูกไหม ถูกไหม ถูกต้องชื่ออะไรลูกจำชื่อ
กีฬา
ทันกีฬาเสียงน่ารักมากเลยปรบมือค่ะ บารมีรู้หรือยังสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อยู่ตรงไหน บารมีรู้ไหมรู้แล้วไปนั่งที่ทั้งสองคนปรบมือดังๆให้ทั้งสองคนอีกหนึ่งครั้งมาดูค่ะ ต้นทางและปลายทาง มาดูค่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สโลชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำ อ่านเลยค่ะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้สโลชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบน1ชั่วโมง15นาทีทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่างอีก1ชั่วโมง25นาที ต่อไปสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบมาค่ะนักเรียนหญิง สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบพัทยาค่ะ ชื่อหัตถยาค่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบค่ะ
สโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดเท่าไร
สโลชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดเท่าไรเอาปรบมือให้ทัตยาค่ะหัตถยานะคะ มาดูค่ะ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบตอบพร้อมกันเลยค่ะ ตอบพร้อมกัน สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะนักเรียนต้นทางนักเรียนปลายทางสโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนข้อนี้หาคำตอบได้โดยวิธีใด วิธีบวกเพราะเหตุใด เพราะว่าใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดเราก็ต้องหาคำตอบโดยวิธีบวกตอนนี้ทุกคนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะฝึกคิดลองทำค่ะหยิบแล้วเขียนวันที่หรือยัง เขียนแล้วค่ะนักเรียนแสดงวิธีคิดเลยค่ะทั้งต้นทางและปลายทาง บันทึกโจทย์ก่อนใช่ไหมคะ บันทึกโจทย์ลงไปในสมุดก่อน แล้วเขียนแสดงวิธีคิดค่ะ ตอนนี้ทุกคน เขียนโจทย์ลงไปในสมุดค่ะทั้งต้นทางและปลายทางค่ะเขียนโจทย์ปัญหาข้อนี้ลงไปในสมุด เขียนโจทย์ปัญหาข้อนี้ลงไปในสมุดก่อน เขียนโจทย์ลงไปในสมุดค่ะทั้งต้นทางและปลายทางค่ะแล้วนักเรียนก็เขียนแสดงวิธีคิดนะคะ ข้อนี้หาคำตอบได้โดยวิธีอะไรคะนักเรียน หาคำตอบได้โดยวิธีบวกอ้าว ทั้งต้นทางและปลายทางเขียนเลยค่ะ เขียนหนังสือสวยหรือเปล่าคะชั้นประถมศึกษาปีที่3สวยไหมคะนักเรียนคะ สวยเดี๋ยวคุณครูเดินไปดูดีไหมคะว่าเขียนหนังสือสวยหรือเปล่า โอ้โหเขียนสวยกันนะคะเขียนหนังสือสวยมากเลย โจทย์ปัญหาเสร็จแล้วก็ต้องแสดงวิธีคิดเสร็จหรือยังคะโจทย์ปัญหา เอายังไม่เสร็จเลยคะ นะคะ เลยค่ะเขียนเลยสโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบน1ชั่วโมง15นาทีทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่างอีก1ชั่วโมง25นาทีสโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดเท่าไร อ่านโจทย์แล้วทำความเข้าใจกับโจทย์ปัญหาก่อน แล้วก็วิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้สโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบน1ชั่วโมง15นาที ทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่างอีก1ชั่วโมง25นาทีสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบสโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดเท่าไร วางแผนแก้โจทย์ปัญหา หาคำตอบโดยวิธีใดหาคำตอบโดยวิธีบวกเพราะเหตุใดเพราะว่าใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดใช่ไหมคะใช้เวลามากไหมคะนักเรียนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะนักเรียนดังนั้นเราก็ต้องหาคำตอบโดยวิธีบวก เรียบร้อยใช่ไหมไปวิธีคิดได้หรือยัง ยังไม่ได้เหรอคะ เดี๋ยวไปแสดงวิธีคิดพร้อมกัน และนักเรียนก็ฝึกนะหาคำตอบนะคะทั้งต้นทางและปลายทางนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ช่วยเราเข้าใจโจทย์มากขึ้นใช้เห็นวิธีแก้ปัญหาและหาคำตอบได้อย่างถูกต้องนะคะนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ หาคำตอบโดยวิธีใดนะคะ ไปนะคะไปได้หรือยัง ได้แล้วไปดูพร้อมกัน นักเรียนใครที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยไปดูโจทย์จากเพื่อนอีกหนึ่งครั้งลูกเดี๋ยวมาไม่ทันหนึ่งข้อลูกมาดูวิธีคิด เขียนวิธีคิดเลย แล้วก็หน่วยเป็นอะไรคะหน่วยเวลาคือ ชั่วโมงกับนาทีเขียนหน่วยเวลาชั่วโมงกับนาที วิธีคิดชั่วโมงกับนาที สิ่งที่โจทย์กำหนด จะอยู่บรรทัดที่1และบรรทัดที่2นักเรียนเราย่อได้นะย่อให้ได้ใจความบรรทัดที่1ก็คือ ทำความสะอาด ห้องน้ำชั้นบน 1 ชั่วโมง 15 นาทีนะนำตัวเลขไปใส่ให้ตรงกับหน่วยของเวลาด้วยทำความสะอาดห้องน้ำชั้นบน1 ชั่วโมง ใส่ให้ตรงชั่วโมง15 นาที ตัวเลขไปใส่ให้ตรงกับหน่วยนาทีด้วย ต่อไปบรรทัดที่2สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นะคะย่อได้เลยค่ะทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่าง ทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่าง นะคะ1 ชั่วโมง 25 นาที นำตัวเลขไปใส่ให้ตรงกับหน่วยชั่วโมงและหน่วยนาที ทำความสะอาดห้องน้ำชั้นล่าง1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง 25 นาที เสร็จแล้วใส่เครื่องหมายบวกด้วยเอาเครื่องหมายบวกนี่ตรงกลางนะคะเสร็จแล้วก็ ขีดเส้นใต้1เส้นหรือส่วนของเส้นตรง1เส้นนี่ค่ะ เมื่อเราได้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้บรรทัดที่1และบรรทัดที่2แล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบจะอยู่บรรทัดที่3สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ นะคะเราก็ย่อได้นักเรียนแต่ย่อให้ได้ใจความนะคะสโรชาใช้เวลาทั้งหมดทีนี้นักเรียนก็คิดเลยค่ะ คิดหาคำตอบเลยค่ะว่าสโรชาใช้เวลาทั้งหมด นะคะเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบเราก็ต้องตอบคำถามไม่ได้ด้วยว่าสโรชาเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ ใครได้คำตอบแล้วมีไหม ตอนนี้เขียนก่อนเลยทั้งต้นทางและปลายทางนะคะเขียนให้ครบ เดี๋ยวข้อนี้ใครบวกเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูให้ นะตอบด้วย คะ ใครบวกเสร็จแล้วใครได้คำตอบแล้วใครตอบได้แล้วสโรชาใช้เวลาทั้งหมดนะคะ เท่าไหร่ หรือใครจะเขียนเต็มๆก็ได้ว่าสโรชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดนะคะแต่คุณครูย่อนะคะนักเรียนเพราะพื้นที่ไม่พอเราก็ใช้ ย่อความได้เพื่อให้ได้ใจความนะคะสโรชาใช้เวลาทั้งหมด ต้นทางและปลายทาง เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วใครจะมาบวกให้เพื่อนฟังคะชื่ออะไรหัวหน้าห้องมาค่ะมายืนบวกตรงนี้เลยค่ะ <laughs> ยังไม่รู้จักหัวหน้าห้องชื่ออะไรเลยเก่งมากทักดนัยเหรอคะทักดนัยลองบวกให้เพื่อนฟังสิคะ บวกในหน่วยของนาทีก่อนใช่ไหมคะบวกในหน่วยของนาทีก่อน
5 บวก 5
5บวกได้5ได้
10ครับ
5บวกได้5ได้
10
10บวกในหลักหน่วย5บวกได้5ได้
10
10ใส่0ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำอย่างไรต่อ
ทดหนึ่งใน
ทดไป1ใช่ไหมคะ
ครับ
ทดไป1ในหลักถัดไปต่อไปค่ะต่อเลยค่ะ
2 บวก 1ได้3บวกกับตัวทดได้ บวกกับตัวทดอีก1ได้4ครับ
1บวกได้2หรือ2บวกได้1ได้3บวกกับตัวที่ทดไว้1เป็น
4
4เป็น4ใส่4ในหลักนี้นะคะ ต่อไปถูกต้อง บวกต่อค่ะ
1บวกด้วย1ได้2ครับ
ในหน่วยชั่วโมงในหน่วยชั่วโมง1ชั่วโมงบวกด้วย1ชั่วโมงก็ได้เท่ากับ
2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงเลข2ไปใส่ตรงไหนคะ
ชั่วโมงครับ
ให้ตรงกับหน่วยชั่วโมงและตรงกับตัวเลขนะคะข้างบน1ชั่วโมงบวกด้วย1ชั่วโมงได้เท่ากับ2ชั่วโมงขีดส่วนของเส้นตรง2เส้น เส้นใต้2เส้นได้คำตอบหรือยัง
ได้แล้วครับ
ตอบข้อนี้ตอบได้แล้วตอบพร้อมกันเลยค่ะ
สโรชาใช้เวลาทั้งหมด2
ตอบ
ชั่วโมง 40 นาที
สโลชาใช้เวลาทั้งหมด2ชั่วโมง40นาทีปรบมือดังๆค่ะให้ทักดนัยค่ะเก่งมากมาดูค่ะนักเรียนมาดูพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ นักเรียน เมื่อนักเรียนแสดงวิธีคิดนะคะของโจทย์ปัญหา ในเรื่องเวลาเนี่ย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้จะอยู่บรรทัดที่1และบรรทัดที่2สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบอยู่บรรทัดที่3เสร็จแล้วนักเรียนก็นะคะ มาบวกนะคะในหน่วยนาที นะคะตัวเลข ต้องตรงกันในหน่วยชั่วโมงตัวเลขก็ต้องตรงกันแล้วก็นักเรียนก็บวกทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ5บวกได้5ได้10ใส่0ทดไป1ในหลักถัดไป1บวกได้2หรือ2บวกได้1ได้3บวกที่ทดอีก1เป็น4ใส่4ให้ตรงกับ ตัวเลขนะคะในหลัก เดียวกันต่อไป1ชั่วโมงบวกด้วย1ชั่วโมงก็ได้เท่ากับ2ชั่วโมงเสร็จแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ส่วนของเส้นตรง2เส้นแล้วก็ตอบสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ นะคะ บางคนอาจจะตอบว่าสโลชาใช้เวลาทำความสะอาดห้องน้ำไปทั้งหมดตอบ ทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะตอบเหมือนคุณครูก็ได้สโลชาใช้เวลาทั้งหมด2ชั่วโมง40นาที วันนี้นักเรียนก็ได้ฝึกคิดลองทำในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา นะคะ คิดว่า นะคะจะให้การบ้านแต่ว่าเห็นนักเรียนส่วนใหญ่น่ารัก แล้วและคิดได้แล้วก็นะไม่ให้การบ้านชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนก็ได้ฝึก นะคะในเรื่องของอะไรคะโจทย์ปัญหาในเรื่องของเวลานักเรียนต้องรู้จักใช้เวลาให้คุ้มค่าด้วยนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดเมื่อมีเวลาว่างก็พยายามอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนักเรียนก็จะเก่งนะคะทั้งต้นทางและปลายทางสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ นักเรียนได้พบกับคุณครูใช่ไหมคะ เมื่อมีโอกาสก็คงจะได้พบกันต่อไปอีก ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีตลอดไป ชั่วโมงนี้พบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ